จากหน้าไพ่นะก็มีเป็น ดินนะพฤษภกันมังกรนะ แล้วก็มีเป็นน้ำนะกรกฎมีนพิจิกนะน้ำนะคะแล้วก็ลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะ ครบ12ราศีนะแล้วก็เด่นๆนะเด่นๆก็จะมีเป็น ราศีเมษนะ Emperor นะเป็นต่างชาติต่างแดนนะแล้วก็ มีเป็น พฤษภนะคือ Hierophant นะแล้วก็มีเป็น Hermit คือราศีกัน Justice คือราศีตุลนะครบ12ราศีเด่นเมษ พฤษภกันแล้วก็ตุลนะจากหน้าไพ่นะ1ถ้วยนะตอนนี้น่าจะ ถ้าถามความรู้สึกนะหรือว่าเช็คสถานการณ์นะตอนนี้นะเขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่ได้เหมือน ตอนนี้เขาอาจจะถ้าไม่ใช่ว่าเขายังรู้สึกดีแล้วก็เริ่ม อยากจะมามอบถ้วยให้นะหรือมาเริ่มใหม่กับคุณนะก็อาจจะเขามีคนใหม่อยู่หรือเปล่านะคะหนึ่งถ้วยเขาอาจจะ มีคนใหม่เข้ามาในตอนนี้นะหนึ่งถ้วยรู้สึกรักคนนี้เหมือนกันนะเริ่มใหม่อยู่นะ แต่ว่าเขาน่าจะมีปัญหาหรือเปล่านะด้วยความมีอีโก้ของเขานะเพราะว่า Emperor ก็เป็นพวก ทำตัวแบบแนว narcissist นะหรือไม่ก็เขาเป็น ลักษณะของผู้บริหาร CEO นะพวกหยิ่งจองหองอีโก้จัดนะคือมีคนใหม่แล้วนะเขาอาจจะมีความ คนใหม่นะตอนนี้มีความรักอยู่นะแล้วก็เริ่มใหม่นะแต่ด้วยความมีอีโก้หรือเปล่านะก็เลยมี9ดาบนะ9ดาบคือตอนนี้เขาน่าจะมีปัญหากันอยู่นะแล้วก็มีเรื่องที่ทำให้วิตกกังวลถึงขั้นเครียดคิดมากนอนไม่หลับนะสามเหรียญนะมีเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องกับคนใหม่ของเขาหรือเปล่านะหรือไม่ก็เขากำลังวางแผนที่จะทำบางสิ่งอยู่นะถ้าไม่ใช่กับคนใหม่ของเขาก็น่าจะเป็น คุณหรือเปล่านะที่เขายังรู้สึกหนึ่งถ้วยอยู่นะมีหนึ่งถ้วยอยู่แต่ติดมีอีโก้นะก็เลยเครียด คิดมากกังวลแล้วก็เริ่มวางแผนนะว่าจะติดต่อคุณดีไหมก็ได้นะ Page of Wands นะคืออยากคุยนะยังมี passion อยู่นะแต่ว่า Page of Wands จะเห็นว่าในนี้นะ เขาหันไปมองแมวนะแมวตัวนี้เหมือนดูเล็งอยู่นะดูลาดเลาก่อนนะว่าเอาไงดีนะว่าคุณมีท่าทียังไงว่าเข้ามานี่จะโดนตะปบหรือเปล่านะ Hermit นะก็คือเงียบนะ ทบทวนตื่นรู้แล้วก็ได้นะคือนั่งสมาธิอยู่นะหรือว่าคนนี้อาจจะอายุห่างจากคุณเกิน10ปีนะอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้นะแต่ Hermit น่าจะโตกว่านะ หรือเป็นไพ่ที่เขาทบทวนตื่นรู้แล้วนะนั่งสมาธิแล้วก็ค่อยๆทบทวนเรื่องราวอดีตต่างๆนะสามไม้อันนี้นะปกติก็จะเป็นหันหลังนะแต่อันนี้หันหน้าหันข้างนะเหมือนเขาจะมุ่งไปทางอนาคตหรือหันไปมองคนที่ อาจจะห่างกันไปแล้วก็ได้นะห่างไปแล้วแต่เขา กลับหันไปมองนะก็คือเหมือนกับว่า อาจจะอีกแบบก็คือถ้าเขามีคนใหม่อยู่เขามีปัญหาอยู่นะ เขาอาจจะคิดวางแผนว่าจะกลับมาหาคุณดีไหมนะก็เลยหันไปมองสิ่งที่มันอยู่ไกลโพ้นทะเลภูเขาไปแล้วนะมอง ดูคนที่ห่างไปแล้วก็ได้นะแล้วก็มันนึก ก็เสียดายนะเสียดายคิดถึงหรือเสียดายเสียใจในอดีตนะกับคุณก็ได้นะ ซึ่งคุณน่าจะเคยหันหลังไม่ใช่เคยไปแล้วนะไปแล้วไปรับนะ8ถ้วยนะ8ถ้วยก็คือ น่าจะเคย จบกันไปแล้วนะด้วยตัวของเขาเองนะ5มาลบ8จะเหลือ3ถ้วยนะก็ยัง มีมิตรภาพอยู่นะถ้ากลับมาก็ยังคุยกันได้นะ3ถ้วยแต่อยู่ที่ว่าคุณตัดสินเขาไปหรือยังนะ justice คือเป็นคำตัดสินนะและนี่เป็นผู้คุมนักโทษด้วยนะก็ขึ้นอยู่ว่าคุณ โกรธแค่ไหนนะแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคน ผิดนะใครเริ่มก่อนนะก็ถ้าไม่ใช่เขาตัดสินก็คุณตัดสินเขาแล้วนะว่า ตอนนี้นะจะให้ความยุติธรรมกับคุณก็ได้นะเขาอาจจะคิดอยากให้ความยุติธรรมนะตอนนี้เริ่มเดินหน้าเสาะแสวงหาแล้วก็ได้นะหรือที่อาจจะ action เดินทางไปหาก็ได้นะนี่เป็น Knight of Wands นะ Knight of Wands จริงๆเป็นไพ่ของคนที่ ไปเรื่อยๆนะรักสนุกแล้วก็ เป็นธาตุไฟเมถุนธนูนะ Knight of Wands จะเป็นคนติดออก ที่เล่นนะไม่จริงจังนะไปเรื่อยๆแต่ว่ามี Hierophant นะ Hierophant เป็นไพ่ของ คู่บุญคู่กรรมคู่แต่งงานคนที่ถูกต้องตามกฎหมายหรืออาจจะถ้าไม่ใช่เขามีแฟนมีครอบครัวแล้วนะเขาอาจจะเป็นคู่ คุณคนหนึ่งนะแล้วก็เริ่มมีความรู้สึกสำนึกผิดนะเพิ่งมาสำนึกตอนหลังก็ได้นะ Hierophant คือไพ่ที่ถูกทำนองคองธรรมเรื่องถึงศีลธรรมหรือว่า อย่างที่บอกนะถ้าไม่ใช่ไพ่คู่ไพ่แต่งงานไพ่เนื้อคู่นะคู่บุญคู่กรรมคู่เวรอะไรอย่างนี้ก็หมายถึงเขาเริ่มรู้สึก พิจารณาตัวเองนะแล้วก็ สำนึกผิดแล้วนะว่าที่เคยทำนะก็เลยเริ่มวางแผนอยาก คุยนะถึงได้หันไปมองสิ่งที่มันห่างมาแล้วไกลโพ้นไปแล้วนะแล้วก็มาถอดใจเสียดายนะอยากให้ความยุติธรรมกับคนที่เขาเคย หันหลังให้นะหรือเขาทำให้คุณต้องเดินหันหลังเขาไปอะนะก็ให้รู้สถานการณ์นะตอนนี้นะถ้าไม่ใช่ตัวคุณนะ มีสองประเด็นคือถ้าไม่ใช่ตัวคุณที่เขายังรู้สึกอยู่นะแต่มีปัญหากันเก้าดาบนะก็อาจ จะเป็นคนใหม่เขาที่เขามีปัญหานะเขาก็เลยคิดจะกลับมาหาคุณนะเพราะว่ามันมีสามไม้ด้วยนะมีลักษณะของเติร์ดนะแต่ในสำรับนี้คือเหมือนมองไปหาสิ่งที่มันห่างมาแล้วนะห่างไกลมาแล้ว นะแล้วก็มี Hierophant สำนึกผิดด้วยนะมี Justice อยากให้ความยุติธรรมด้วยนะแล้วมีสามเหรียญคือเริ่ม คิด วางแผนนะว่าจะ ไปยังไงทางไหนนะแล้วก็มีการตื่นรู้ทบทวนด้วยนะ Hermit นะใดๆคือ ยังมีหนึ่งถ้วยอยู่นะยังรู้สึกรักรู้สึกดีอยู่นะแล้วมี Hierophant ความเป็นคู่อยู่นะกับความสำนึกผิดนั่นเองนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้